Shut down shut down นี่มัน shut down อะไรอ่ะพี่ตั้ม
Shut down นี่ต้องชวนคุยก่อนพี่แนนเจมส์พี่แนนกับพี่เจมส์เคยมีความเชื่อเรื่องของพวกนกผีนะ
ยังไงพี่
นก
นกเหรอ
นกแสกเนี่ยเหรอ
ตามชนบท เวลาได้ยินเสียงพวกนี้มันมักจะเป็นเสียงสัญญาณแห่งความตาย
เออถามว่าเชื่อไหมไม่ไม่ไม่ถึงขั้นเชื่อแต่ว่าเป็นโบราณเล่ามาว่าถ้านกแสกอ่ะหรือว่านกฮูกนี่แหละ
อืม
ไปเกาะหน้าบ้านใครอ่ะภายในสามวันเจ็ดวันบ้านนั้นจะต้องมีคนมีอันเป็นไป
อืมนี่ก็เชื่อนี่ก็เชื่อเวลาได้ยินเสียงอีกาหรืออะไรจะรู้สึกใจคอไม่ค่อยดี
อืม เออรู้สึกว่ามันเป็นแบบเอ่ออะไรนะ
เหมือนลางร้ายอ่ะ
ใช่
เออเพราะถ้าเกิดไม่ใช่คนในในในบ้านนะตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นพวกครอบครัวสมาชิกญาติญาติเนี่ยจะต้องมีสักคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตแต่ว่าเรื่องเนี้ยมันปัจจุบันทันด่วนมากกว่านั้นคือไม่ต้องรอเจ็ดวันน่ะอาจจะเป็นวันนั้นหรือแค่วันสองวันก็มีคนเสียแล้ว
อืม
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 คือเรื่องเนี้ยน้องเนี่ยคนหนึ่งเขาชื่อว่าน้องหวานมาเล่าให้ฟังว่าวันก่อนไม่นานนี่นะเขาคุยกับประมาณว่าลูกป้านะเป็นน้องคุยคุยกันอยู่เนี่ยสักประมาณใกล้ๆสามทุ่มครับปรากฏว่าลูกของป้าเนี่ยน้องสาวเนี่ยเขาบอกพี่พี่หวานอยู่แค่นี้ก่อนนะพี่หวานเอาทำไมอะยังคุยกันไม่จบเลยนกผีมันมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องวางก่อนไม่
ค่ะ อืม
อืม
งั้นเดี๋ยวซวย
อืม
พี่หวานก็เอาเหรอเออโอเคโอเคก็เลยวางไปเลยต้องบอกว่าหวานเนี่ยได้ยินประสบการณ์เรื่องเหล่านี้มานานมากไอ้ที่ผ่านมาได้สักประมาณ สองสาม อาทิตย์เนี่ยก็ยังคงเป็นอยู่เหมือนกับสามสิบปีที่เขาเคยเจอกับประสบการณ์เรื่องนี้ครับ
ค่ะ
อืม
คือสามสิบปีย้อนกลับไปเนี่ยตอนนั้นหวานน่าจะอายุประมาณสักหกขวบได้
ครับ
อืม
เธออยู่ที่บ้านในจังหวัดแพร่แล้วก็ต้องบอกว่าพื้นฐานเนี่ยก็เป็นคนที่เหมือนกับเป็นชาวบ้านในชนบทนี่แหละครับพ่อแม่เนี่ยเขาก็จะออกไปทำงานแล้วก็ก็จะมีทางด้านของน้องหวานแล้วก็มีพี่ชายคนโตแล้วก็น้องสาวคนเล็กอีกคนหนึ่งห่างกันคนละปีนี่แหละซึ่งพ่อแม่เนี่ยเขาก็จะฝากลูกๆเนี่ยไว้กับคุณยาย
ค่ะ อืม
ครับ
นะฮะแล้วพ่อแม่ก็ออกไปทำงานจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หวานบอกว่ามีไอ้นกนี่แหละหลายครั้งที่เวลามันบินเข้ามาในหมู่บ้านของหนูอะครับพี่รู้ไหมว่าในหมู่บ้านของหนูเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะต้อง Shut Down ทุกสิ่งทุกอย่างเลยปิดหน้าต่างปิดประตูบ้านปิดทีวีปิดอะไรทุกอย่างให้หมดไม่รับรู้แล้วก็ไม่รับทราบถึงการมาของนกพวกนี้
อืม อืมอืมอืม
อืม
ซึ่งนกพวกนี้มันไม่ใช่นกแสกต้องบอกก่อนว่าเสียงของนกพวกนี้มันจะเป็นเสียงนกที่เหมือนกับเสียงหัวเราะของผู้หญิงนะเล็กๆแหลม
อ
อืมื
ม
ๆแบบ มาแต่ไกลอันนี้จริงๆนะเขาเล่าให้ฟังอย่างเงี้ย
อืมโอ้ขนลุก
นกแบบหัวเราะเป็นเสียงผู้หญิงเล็กๆนะครับมาตัวเดียวเนี่ยถ้าเกิดไปเกาะอยู่บริเวณใกล้บ้านของใครก็ตามแต่ เขาเล่าเลยนะว่า สัปเหร่อเนี่ยเตรียมตัวเลย
อืม
ล้างเมรุรอได้เลยจะต้องมีคนตายจะต้องมีการจัดงานศพมีอยู่คืนนึงฮะ ช่วงนั้นประมาณสัก สามทุ่มได้นะครับน้องหวานเล่าว่าก็อยู่กับพี่ชายแล้วก็น้องสาวเนี่ยอยู่ที่บ้านของคุณยายซึ่งบ้านของคุณยายเนี่ยจะอยู่ที่ท้ายซอยตรงนั้นก็จะเป็นบริเวณแบบป่าๆเลยเยอะมาก แล้วก็บริเวณบ้านของคุณยายเนี่ยจะเป็นเหมือนกับบ้านยกพื้นอ่ะนึกภาพออกใช่ไหมฮะใต้ถุนสูง
ค่ะ
ข้างบนก็จะเป็นไม้ๆอ่ะนะครับ
อืมบ้านสมัยก่อน
ครับ
แล้วบริเวณพื้นด้านล่างนี่จะเป็นพื้นดินที่เหมือนเขาเอามาถมให้สูงขึ้นประมาณนึงถ้าข้างบ้านก็จะห่างกันไปสักประมาณสักสิบเมตรสิบห้าเมตรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับ สามทุ่มที่บอกเนี่ยนะฮะ อยู่ๆมันมีเสียงของไอ้นกเนี่ย มันบินมาแต่มันไม่ได้บินมาแค่ตัวเดียว
อืม
มันบินมาเป็นคู่
อื้อฮือ
ลักษณะเหมือนแบบเป็นเสียงนกของผู้ชายตัวหนึ่งตัวผู้นะ
อืม
แล้วก็ตัวเมียตัวหนึ่ง ตัวเมียก็อย่างที่บอกว่าเสียงของมันจะเป็นเสียงหัวเราะคล้ายๆนะผู้หญิง หัวเราะเล็กๆแหลมๆส่วนตัวผู้เนี่ยเสียงเหมือนหัวเราะผู้ชายที่กังวานดังกว่า
ค่ะ
อืม
แล้วตอนเนี้ยที่บ้านของคุณยายเนี่ย ด้านข้างจะมีต้นมะม่วงที่ค่อนข้างใหญ่เลยกิ่งก้านสาขานี่เรียกได้ว่าแผ่ขยายไปทั่วบริเวณบ้านนะฮะประมาณสักสองคนสามคนโอบได้คือมันใหญ่จริง
อืม
อืม
ๆและอีนกเนี่ย อยู่ๆมันก็บินมาเกาะที่ต้นมะม่วง มาเกาะในลักษณะที่เหมือนมันร้องทักกันนะครับ
อืม
ตัวเมียก็ร้องทักด้วยเสียงเหมือนหัวเราะไอ้ตัวผู้ก็ร้องรับเหมือนเสียงหัวเราะของผู้ชายที่กังวาน
อืม
ทำให้ณตอนเนี้ย หวานที่อยู่กับพี่กับน้องแล้วก็คุณยายรวมสี่คนบนบ้านเนี่ย รู้กันเลยว่า ต้อง Shut Down ต้องปิดทุกอย่าง
อืม
ต้องปิดหน้าต่างปิดตูทีวีที่กำลังดูอยู่นะตอนนั้นก็ต้องปิดฮะเรียกได้ว่าปิดอะไรได้ปิดหมดไฟไฟปิดหมดเลย
อืม
พอจังหวะปิดเสร็จปุ๊บปรากฏว่าพี่ชายของหวานเนี่ยนอนอยู่ในผ้าห่มเนี่ยก็เหมือนกับแบบเปิดผ้าห่มออกมาแล้วก็พยายามจะเดินออกไปที่ตรงหน้าต่างเนี่ยนะครับแล้วก็จะไปแง้มดูไอ้นกอะไรว่ามันร้องเนี่ยยายก็ดึงคอเสื้อมันมานี่แล้วก็กดหัวพี่ชายเนี่ยลงไปในผ้าห่มแล้วก็คุม สนใจอย่าไปยุ่งอย่าไปดูเนี่ยแล้วในระหว่างนั้นเนี่ยต้องบอกกันว่า
อืม
ใครก็ตามแต่ที่เป็นคนอยู่ทางภาคเหนือเป็นชาวบ้านที่เคยได้ยินเสียงของไอ้นกอย่างเนี้ย คนเหนือเขารู้กันดีว่าถ้าเคยอยู่ใกล้เนี่ยมันจะมีความรู้สึกสัมผัสได้ว่าไอ้นกเนี่ยไม่ได้แค่ร้องแต่เหมือนมันคุยกัน
อืม
เป็นการคุยภาษาที่เหมือนอยู่ในเสียงของเสียงหัวเราะเสียงร้องเนี่ย
ค่ะ
อืม
เหมือนมันเป็นภาษาเหนือนะฮะ
อืม
ตัวนึงก็จะทักว่านี่จ๊ะแมงหูหิ้ว
ใช่เหรอพี่
ใช่มันพูดเหมือนแบบ คนเหนือนะต้องบอกเลยว่าคนที่อยู่ณตอนนั้นน่ะมันมีสำเนียงของภาษาเหนือที่มันสอดแทรกจากเสียงร้องของไอ้นกเนี่ย
อา
อ๋อคือเขาฟังออกเป็นภาษาว่ามันพูดกันแบบนี้จริง
ใช่และอีกตัวก็บอกว่า
อืม
คนนี้กะแมงหูหินซึ่งภาษาเนี่ยเป็นภาษาเหนือแปลว่านี่ไงไอ้มนุษย์หูสั้น
ๆอ๋อ
อืม
เหมือนกับ วิญญาณหรืออะไรก็ตามแต่ที่สิงอยู่ในนกเนี่ยมันกำลังมาล้อเลียนในมนุษย์วันนี้ไอ้ไอ้พวกมนุษย์หูสั้นเนี่ยเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมใช่ใช่เหมือนมาชี้ตัวใช่
เหมือนมาชี้ตัว
หลังจากนั้นเนี่ยทุกอย่างเสียง เงียบมีแต่ไอ้นกเนี่ยมันก็เสียงหัวเราะคำรามกันไปอะไรเงี้ยนะ ปรากฏว่า บ้านข้างๆเนี่ยเป็นคุณลุงกับคุณป้าแล้วกันอยู่อยู่ด้วยกันนะฮะคุณลุงคนเนี้ยเป็นนายพรานเก่าแกก็จะมีพวกปืนลูกซองอะไรนะไปล่าสัตว์ประมาณเนี้ย อยู่ๆเสียงปืนเนี่ยมันดังขึ้นมาปัง จากบ้านของคุณลุง
อืม
อืม
พอดังมาเสร็จปุ๊บทุกอย่างเงียบ เงียบกิ๊บ แม้แต่ไอ้นกสองตัวที่เกาะอยู่บนต้นมะม่วงเนี่ยไม่มีการส่งเสียง
ค่ะ
หลังจากนั้นไม่นานฮะอึดใจใหญ่ๆประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีเสียงดังของปืนเนี่ยดังเป็นนัดที่สองปัง หลังสิ้นเสียงเนี่ย คุณลุงกับคุณป้าเนี่ยแกไม่มีลูกไม่มีหลานแกเลี้ยงแต่หมาตัวเดียวและเป็นหมาตัวเดียวที่อยู่ในซอยเนี่ย
อืม
อืม
หมาตัวนี้ก็แบบ ร้องแบบด้วยความอารมณ์เจ็บปวดเห่าหอน อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืม
อืมอืม
ฟังดูดูออกเลยว่ามันร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานนะฮะ
ค่ะ
จนกระทั่งมันร้องไม่ไม่หยุดอะ จังหวะที่มันกำลังร้องอยู่เนี่ยยายของคุณหวานเนี่ยก็เลยกะว่า มันไม่ได้ยินเสียงนกแล้วเอาเอาไงดีก็เลยกะจะเปิดหน้าต่างแล้วก็ชะโงกหน้าตะโกนออกไปหาลุงที่อยู่บ้านข้างๆ
ค่ะ
กะจะบอกว่า เบาๆหน่อยเสียงหมามันดัง
อืม
จังหวะที่ยายกำลังจะเดินไปเปิดหน้าต่างนะฮะ มันมีกลิ่นของเขม่าของปืนลูกซองเนี่ยที่มันลอยมาเพราะว่าบ้านของลุงเนี่ยอยู่ต้นลม
อืม
แล้วมันไม่ได้มีแต่กลิ่นของเขม่าปืน แต่มันมีกลิ่น คละเคล้าของเลือดมันลอยตามมา
อ
อืื
ม
มแบบเป็นคาวเลือดอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นคาวเลือดจริงๆนะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นด้วยความที่เอายังไงดีอ่ะจะต้องตะโกนแล้วก็เลยยายตัดสินใจเปิดหน้าต่างไปเลยฮะกำลังจะแบบโอ๊ยยังไม่ทันจะพูดครับภาพที่เห็นตรงหน้าเนี่ยที่บ้านของลุงเนี่ยนะครับ ก็คือข้างบ้านเนี่ยนะครับมีไฟเปิดอยู่ แล้วตรงบริเวณผนังที่ทำด้วยไม้อะฮะ มันเหมือนมีคราบเลือดเนี่ย ซึมออกมา จนไฟเนี่ยส่องเห็นแล้วเลือดเนี่ยมันหยดตกลงมาที่พื้น ยายด้วยความที่แบบก็ตกใจฉี่แตกเลยหวานบอกว่ายายแบบตกใจกลัวฉี่แตกเลยฮะ ทำยังไงอ่ะ ก็เลยตัดสินใจแบบยายยายเป็นยังไงยายเป็นนี่มันมีเลือดมีกลิ่นลูกปืนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอายังไงดีเอายังไงดีด้วยความเป็นเด็กหวานก็เลยบอกว่าไปเรียกเรียกพี่ๆเรียกนานๆได้ไหมอ่ะยาย หลังจากนั้นยายก็เลยเหมือนแบบเตลิดเขาเรียกว่าเอ้ยมาดูกันหน่อยมาช่วยหน่อยบ้านตะลุงเนี่ยลุงพานมันเป็นอะไร
อืม
ชาวบ้านก็เริ่มมาฮะไปมุงอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านนะหน้าบ้านของลุง มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งเป็นน้าเนี่ยด้วยความที่เป็นผู้ชายเขาหาญกล้าอ้าวตัดสินใจ เดินเข้าไปในบ้านเปิดประตู พอเปิดประตูเท่านั้นแหละทุกคนเนี่ยที่ตามเลยเข้าไปเดี๋ยวพังงะหมดเลย
อืม
เพราะว่าสิ่งที่เห็นเนี่ย คือเห็นคุณลุงกับคุณป้าเนี่ยตาย
อ้าว
แต่ตายยังไง ตายโดยที่ คุณป้าเนี่ย นอนอยู่ที่ขอบของบ้านชั้นบนที่ติดกับหน้าต่างนะฮะตรง
ค่ะ
อะฮะ
ผนังอ่ะ นอนแล้วมีรูกระสุนเนี่ย ยิงทะลุด้านหลังหนึ่งนัดเสียชีวิตคาที่เลือดได้อาบบริเวณตรงนั้นนะฮะเป็นที่มาถึง
อืม
เลือดเนี่ยซึมออกไปนอกบ้าน
อา
ส่วนคุณลุงเนี่ย ภาพมันค่อนข้างอเนกอนาถก็คือแกใช้ปืนยาวนะครับที่เป็นลูกซองเนี่ยนะฮะหันด้านท้ายของปืนเนี่ย
อือหือ
ไปที่เท้าแล้วใช้นิ้วโป้งเท้าอ่ะ
เกี่ยว
แหย่เข้าไปที่ไกปืน
อา
แล้วปากกระบอกปืนเนี่ยสอดเข้ามาที่ปาก
ไอ้
แล้วยิงปุ้งสมองกระจายเต็มไปหมดแล้ว
เออ
เลือดคละคลุ้งไปบริเวณสมองนี่เลอะเฟอร์นิเจอร์เก้าอี้เบาะเบิกโต๊ะเต็มไปหมด หลังจากนั้นก็เลยมีการแจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะ
ค่ะ
ให้มาตรวจสอบให้มารับศพกลับไป พอตำรวจเจ้าหน้าที่มาก็มีการสืบสวนเบื้องต้นนะนะครับก็ถามคนบริเวณนั้นถามคุณยายว่า บ้านลุงคุณป้าเนี่ยเขาเขามีอะไรเขาทะเลาะกันหรือเปล่า ยายก็เลยบอกว่า เมื่อเย็นที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังเห็นเขาคุยกันดีอยู่เลยไม่ได้มีท่าทีทะเลาะทะเลาะอะไรกันเลย
อืม
ครับ
ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันหรือจะวันไหนๆก็ตามแต่ถึงจะทะเลาะกันก็ตามลุงกับป้านะเขาไม่เคยมีการลงไม้ลงมืออะไรกันรุนแรง
อืม
แต่เนี่ยอยู่ๆวันเนี้ยไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไร เหมือนกับลุงเนี่ยเอาปืนลูกซองเนี่ย จ่อยิงไปที่ป้าที่กำลังนอนหลับอยู่ จนถึงแก่ชีวิต แล้วลุงก็ปลิดชีวิตตัวเอง และก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ทุกวันนี้ครับว่าสาเหตุที่ลุงเนี่ยฆ่าเมียตัวเองเนี่ยเพราะอะไร
อืม
หลังจากนั้นมีการเคลียร์ศพอะไรกันไปตั้งนานฮะและก็ยังมีคนเนี่ยได้พบเจอวิญญาณของคุณป้าคนนี้ยังคงวนเวียนอยู่ในซอย
ค่ะ
นะฮะโดยที่หวานเนี่ยครั้งหนึ่งก็เหมือนกับแบบเคยเจอวิญญาณป้าเนี่ยนะฮะอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วก็มาพูดในลักษณะเหมือนกับว่า ลุงเนี่ยเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวในที่นี้คือเหมือนกับพอลุงตายไปเป็นวิญญาณปุ๊บลุงก็ได้ไปเกิดหรืออะไรสักอย่างประมาณเนี้ยนะครับจนกระทั่งหวานเองก็ต้องคุยกับคุณยายนะฮะให้เชิญหมอธรรมหมอทรงเนี่ยมาเชิญวิญญาณเนี่ยของคุณป้าออกไปจากบ้าน
อืม อืม
โดยการมีเครื่องรางของขลังอะไรของคนเหนือเขาอะนะฮะมาติดไว้ที่บริเวณบ้าน
อืม
หลังจากนั้นก็ไม่มีการพบเห็นดวงวิญญาณของคุณป้าอีกเลย
อ
อืม ตอนืแรก
ม
นะฮะ
ที่ฟังคิดแวบหนึ่งว่า เอ๊ะ หรือว่าคุณลุงจะยิงนกแล้วมันพลาดไปโดนเมียตัวเองหรือเปล่า
ใช่ สัญชาตญาณเขาบอกอย่างนั้นตอนแรกครับแต่ถ้าคนที่เขาจะเล็งเนี่ยแล้วยิงไปทิศทางของนกที่เกาะอยู่บนต้นไม้แน่นอนเขาต้องเปิดหน้าต่างแล้วปืนน่ะแนนลองนึกภาพดูว่าเขาจะต้องยิงขึ้นฟ้า
อืม อืม อ
ยิงไปทิศทางขืองต้นไม้แต่อาจจะไม่ต้องไปโดนไอ้เจ้าตัวนกที่เกาะอยู่หรือบนต้นไม้ถูกไหมเขายิงขึ้นฟ้าแต่เนี้ยตั้งใจเอาปากกระบอกปืนน่ะหันลงมาข้างล่าง
ม ค่ะ อื
อืม
ม ๆ ๆ ค่ะ
โอ้แล้วป้าแกก็หลับอยู่ด้วย
อ้อ เออ
แล้วนกที่ว่าเนี่ยชาวบ้านกลัวกันมาก เขาบอกกันว่าไอ้นกเนี่ยมันจะมีลักษณะที่ตัวใหญ่กว่านกแสก
อ๋อ
ตัวอ้วนกว่าตัวใหญ่กว่า
ค่ะ เขาเขาเรียกกันนกผีเลยเหรอพี่ตั้ม
เออบางคนก็บอกเป็นผีโพง ใช่เป็นนกผีแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นนกอะไรแต่ผมเชื่อว่าถ้าเป็นคนที่ฟังอยู่เนี่ย มีบ้านที่อยู่ทางภาคเหนือนะฮะในเขตของแบบบ้านแบบเรียกง่ายๆว่าชนบทเลยอ่ะ
ค่ะ อืม
พอจะนึกออกไอ้นกตัวนี้มันจะต้องเป็นนกที่มีชื่อ
อืม
อื ม ๆ ๆ
แล้วเป็นนกที่เหมือนกับมันมาเพื่อชี้เป้าจริงๆว่า
ทุกครั้งที่มัน
อืม
จะต้องเอาวิญญาณ
มาจะมีคนตายถูกไหม
ถูกต้องฮะ
อ
อื
นก
ืม
ม
เขาบอกว่าตัวมันใหญ่กว่านกแสกนกฮูกก็น่าจะตัวใหญ่กว่าเพราะนกฮูกเราก็พอจะเดาออกไหมเสียงมันน่าจะมีเฉพาะเนาะ
อ่ามันจะแบบมันจะเสียงมันจะแบบแหลมแหลมอ่ะแซกแซกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมๆ
สรุปว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดเราอยู่กันในเมืองอ่ะณตอนนี้คุณอยู่ในกรุงเทพมันไม่ไม่รู้สึกหรอกแต่ถ้าเกิดไปอยู่ต่างจังหวัดจริงๆอ่ะแล้วได้ยินเสียงนกเนี่ยมันบินข้ามหัวเนี่ย
อืม อืม
ความรู้สึกมันมันกังวลมันมาจริงๆนะ
อังคารคลุมโปง